สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมากินตำบักหุ่งนำกันกับพี่น้องค่ะตำบักหุ่งกับปิ้งไก่เนาะค่ะเนาะกินกับขนมเส้นแล้วก็ผักกาดแก้วพี่น้องค่ะ แซ่บๆนำกันพี่น้องค่ะเผ็ดๆแซ่บๆเนาะนี่ค่ะพี่น้องไก่สองชิ้นค่ะพี่น้องค่ะไก่ขาองไก่เนี่ยนะค่ะ น่องไก่นี่แหละค่ะเนาะแล้วก็ตำบักหุ่งเผ็ดๆค่ะพี่น้อง เอาก่อนอื่นกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องกินน้ำหวานก่อนค่ะ ใส่มือตามเคยเด้อพี่น้องค่ะขนมเส้นเนาะกับตำบักหุ่งพี่น้องค่ะอืม ตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้องค่ะมื้อนี้อยากกินส้มค่ะบ่ได้กินส้มหลายมื้อแล้วค่ะ ขอใส่มือแบบเก่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอันดับแรก ซิมอ่าตำบักหุ่งกันเด้อพี่น้องค่ะ ใส่ซ้อนส้มก่อนเนาะเด้อใส่มือพี่น้องค่ะนี่ เอามามามาหิวพี่น้อง อือหือ สุดยอด สุดยอดความแซ่บ ปลาแดกนัวนัวพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อ คำใหญ่ๆเลยเนาะนี่ ไม่ได้กินส้มหลายมื้อแล้ว อือหือ สุดแซ่บเขาบอกพี่น้องมามา อืม ไก่ปิ้งเองเด้อพี่น้องค่ะกรอบอ่ากรอบนอกนุ่มในพี่น้องค่ะนุ่มๆเนาะนี่ ข้างในนุ่มๆพี่น้องปิ้งเอง ปิ้งซี่น่อง ลูกกินสองน่องไปเอาสองน่องอืม อือหือ อืม รู้จักกระดูกแล้วพี่น้อง อือหือ อืม นิ่มนิ่มพี่น้องค่ะ บ่แข็งพี่น้อง อืม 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 ปิ้งแบบละลายในปากเลยพี่น้อง อืม ละลายในปากเลยมาเด้อค่ะเด้อ อือหืออืมอืม อืม น่องไก่น่ะพี่น้อง อืม อืม น้ำเยิ้มๆพี่น้องคะหลุดออกจากกระดูกเลย อืม อือหือ ปรุงได้แซ่บๆพี่น้อง อืม เดี๋ยวมื้อหลังสิให้สูตรเด้อพี่น้องคะ สูตรหมักไก่แซ่บๆเนี่ยนะ ข่อยมักใส่น้ำผึ้งนำพี่น้อง <coughs> สูตรน้ำผึ้งกลมกล่อมด้วย อืม อืม อือหือ <coughs> แซ่บๆพี่น้องมามามา นุ่มนุ่มไก่พี่น้องค่ะ อร่อยด้วย อืม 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 แซ่บแซ่บค่ะ อืม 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 โอ้ยสุดแซ่บพี่น้อง ตำนัวนัว อืม อืม น่องไก่ <coughs> อือหือ เบิ้งเบิ้งพี่น้อง หลุดออกจากกระดูกเลยเห็นบ่เนี่ย แซ่บมากเลยเห็นบ่ค่ะ อืม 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 สูตรหมักใส่น้ำผึ้งพี่น้อง เส้นบ่กินหลายเด้อพี่น้องค่ะช่วงนี้ช่วงลดน้ำหนักเนาะ ปกติก็เส้นบ่ได้กินเบิดกิโลนะพี่น้อง กิโลครึ่งกิโลก็กินเบิด แต่ว่าตอนนี้กินเส้นนิดเดียวค่ะกินแต่ตำบักหุ่งกับผักกับไก่เยอะๆลดอ่าเส้นลดแป้งนะพี่น้อง แต่ว่าถามมากินบ่กินอยู่แต่ว่าลดค่ะ ปกติกินน่ะเป็นกิโลสองกิโลกิโลครึ่งประมาณประมาณนี้พี่น้องค่ะเนาะ ครึ่งโลโลนึงหรือว่าโลครึ่งพี่น้อง ว่าตอนนี้นิดเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณสองสามขีดมั้งพี่น้องค่ะกินบ่เบิดนะพี่น้อง อือหือ ลดแป้งพี่น้อง แต่ว่าบักหุ่งอะครึ่งด้วย ไก่สองชิ้นพี่น้องค่ะ ไก่กินได้อยู่กินสองกินสามกินก็ได้ เขาเน้นลดแป้งอ๋อ อืม ไก่กินสองชิ้นเลย สองถึงสี่ชิ้นพุ่นละพี่น้อง แซ่บมากเลย แล้วก็ผัก บ่เน้นเส้นแต่ก่อนเนี่ยกินเส้นเยอะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ลดน้ำหนักเนาะ เลยลดเส้นพี่น้อง เน้นอย่างอื่นแทน เน้นโปรตีนพี่น้อง อืม ปกติอะเบิดแล้วของเส้นซ้ำเนี่ย มันสิว่าก็กินน้ำหวานนะ ต้องกินกับพี่น้องค่ะ กลัวซอกกันนะก็เลยกินน้ำหวานน้ำ ไม่ได้เฮ็ดหวานคักนะ อืม อืม อิ่มแล้ว อืม แซ่บค่ะพี่น้องค่ะเจอกันใหม่ด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ